ครับ สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับนักศึกษาที่เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมสำหรับครูนะครับสำหรับคนที่ทำเรื่อง มหันตภัย ฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 อาจารย์มีแหล่งเรียนรู้มาแนะนำเพื่อให้นักศึกษาไปทำ รายงานหลักสูตรท้องถิ่นเรื่อง PM 2.5 ได้นะครับ ก็คือนักศึกษาก็ต้องเข้ามาที่เว็บไซต์ของ กองจัดการคุณภาพอากาศและเสียงกรมควบคุมมลพิษนะครับ อันนี้คือเป็นแหล่งเรียนรู้หนึ่งนะครับของพวกเรานะครับนักศึกษา เพราะฉะนั้น นักศึกษา ต้องศึกษาเรียนรู้ในแต่ละเรื่องจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าถ้าเราศึกษาเรื่องมลพิษอากาศนั้น แหล่งเรียนรู้ตามเว็บไซต์ต่างๆ เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำไปทีละหลักสูตรนะครับ เริ่มจากมลพิษอากาศก่อนอ่ะมาดูจากเว็บไซต์นี้เนาะที่บอกแล้วเขารายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศในประเทศไทยทั้งหมด ถ้าเราจะเข้าไปดูดัชนีคุณภาพอากาศนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ นักศึกษาจะพบเห็น เดี๋ยวนี้มันเรียนรู้ง่ายครับนักศึกษาครับ ไม่ต้องไปเรียนรู้ในห้องเรียนก็ได้ แต่เรามาเรียนรู้จาก เว็บไซต์ YouTube เข้าไปโอ้ยความรู้มาเป็น อะไรเป็นข้อมูลที่มหาศาลมากเลยนะครับนักศึกษา นี่เห็นไหมครับ หน้านี้ก็จะพูดถึงดัชนีคุณภาพอากาศ Air Quality Index AQI นะครับ ก็เป็นการรายงานคุณภาพอากาศ ในรูปแบบที่ง่าย เขาก็บอกไปนักศึกษาเข้าไปก็ไปอ่าน แล้วก็ดึงรายละเอียดข้อมูลพวกนี้มาทำรายงานหลักสูตรได้ถูกไหมครับนักศึกษานะครับเขาก็จะเขียนรายละเอียดไว้ดีมากๆดีกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับ อันนี้ก็คือฝุ่นละอองที่เราที่กลุ่มที่จะทำนะครับฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน เห็นไหมเขามีคำอธิบายว่าเป็นฝุ่นที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน 2.5 ไมครอน เกิดจากการเผาไหม้ จากยานพาหนะการเผาวัสดุทางการเกษตรเราก็เจาะลึกไปที่ปทุมธานีถูกไหมครับมีความหมายของสีต่างๆ แล้วเราไปดูที่ปทุมธานีเราจะดูยังไงเห็นไหมครับนี่คือมีรายละเอียดคำนวณให้หมดเลย อย่างเงี้ยเอามาทำรายงานได้เลยใช่ไหมครับ ง่ายๆมากนะเห็นไหม นะมาทำรายงานหลักสูตร คือเราต้องไปค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้อะสรุปง่ายๆนะครับนักศึกษา ต่อไปเราจะไปดูที่ปทุมเลยเข้าไปยังไงล่ะว่าปทุมตอนนี้ดัชนีคุณภาพอากาศประจำวันอังคารที่ 23 กุมภาเนี่ย มันมีคุณภาพ อากาศดีไม่ดีอย่างไร เขามีกราฟเปรียบเทียบไว้ให้หมดนะครับนักศึกษานะครับ อันนี้คือหน้าแรกเนาะพอเราก็เจาะลึกไปในภาคต่างๆ เราก็ต้องเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูใน ภาคต่างๆนะครับข้อมูลของเราไปจังหวัดอะไรเนี่ย PM 2.5 กรุงเทพและปริมณฑลนะเราก็เข้าไปดูปุ๊บเข้าไปนะ มีตารางเฉลี่ยหมดเลยเห็นไหมปทุมธานีเขาติดตั้งไว้ที่คลองหนึ่ง คลองหลวงก็ไล่มาเลยเห็นไหมโอ้โหมีค่า PM 2.5 ไอ้สีส้มๆเนี่ยเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ เห็นไหมครับเขาก็รายงานตั้งแต่วันที่ อะไรตั้งแต่ มกราคม 2564 มาเลยตอนจนถึงปัจจุบันนี้เห็นไหมครับ มีรายละเอียดให้เราหมดนะ ง่ายง่ายง่ายมากๆเดี๋ยวนี้นะครับเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็เข้าไป นะครับ บอกเลยว่าการเรียนรู้สมัยใหม่เนี่ยมันง่ายซะ ยิ่งกว่าง่ายแต่เราไม่ค่อยจะเรียนรู้กันก็ไม่รู้เป็นอะไร นะครับเห็นไหมครับมีหมด นะครับที่ไหนมีผลกระทบต่อสุขภาพอันเนี้ยข้อมูลจากกรมอันเนี้ยนะครับกรมควบคุมมลพิษเนี่ยจะถูกต้องเนาะเพราะเป็นลักษณะที่ เป็นหลักนะครับเป็นหลักของประเทศเราเนาะจะว่าไปแล้วเป็นหลักเลยนะครับก็ดูข้อมูลย้อนหลังข้อมูลอุตุนิยมวิทยาก็ดูได้ข้อมูลย้อนหลังรายชั่วโมงก็ดูได้ เลือกภาค กรุงเทพอะไรที่เมื่อกี้ทำให้ดูนะครับได้หมดเลยแล้วก็ไปดูกราฟก็ได้นะไปดูกราฟดูรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยได้เลยนะครับ เขามีรายละเอียดให้ดูมากมายเหลือเกิน นะครับ เนี่ยเห็นไหมมีหนังสือด้วย สถานการณ์เนี่ยเราอยากจะรู้สถานการณ์ ของอะไรของเราคืออะไรนะปทุมเนาะปทุมก็ไปที่ไหนอะ ไปที่ปทุมสิอ้าวเราจะไปไหนปทุมอยู่ไหนเนี่ย ปทุมปทุมปทุม ปทุม มีให้ดาวน์โหลดปทุมอยู่ไหน ภาคกลาง ภาคกลางภาคไอ้ปริมณฑลเมื่อกี้เลยแล้วสิ นี่มันเลยปริมณฑลมาแล้วเห็นไหม ปริมณฑล ปุ๊บปทุมธานีเราเขามีสถานีติดตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตตรงไหนอาจารย์ไม่รู้จัก นักศึกษารู้จักไหม รู้จักก็จะไปดูกัน นี่ก็ดาวน์โหลดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นข้อมูลขึ้นมาให้เราดูว่าตั้งแต่ ปี 63เนาะทั้งปีแล้วที่เขาเก็บข้อมูลมาเนี่ย ไอ NA นี่คือ non detect อะเนาะมันวัดไม่ได้เครื่องมือขัดข้องแต่ที่มีค่าสูงสุดเห็นไหมมีซัลเฟอร์ไดออกไซด์ไนโตรเจนไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกก๊าซโอโซนนะนี่คือแล้วก็ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน10ไมครอนแล้วก็ขนาดเล็กซึ่งนักศึกษาที่จะทำดูนะเห็นไหมไอ้ ส่วนใหญ่แล้วไอ้ตัวเนี้ยมัน non detect ไอ้ซัลเฟอร์อะไรเงี้ยต่างๆนะโอโซนแต่ PM 2.5 นักศึกษาดูสิ ไล่ตั้งแต่มกรา64ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ที่ ยังไม่น่ากลัวนะแต่ก็ต้องเฝ้าระวังใช่ไหมครับเนี่ย นี่ก็คือสิ่งที่สามารถเอามาเขียนเป็นรายงานได้นะค้นคว้าหาความรู้นะครับมีหนังสือให้ดาวน์โหลดเกี่ยวกับมลพิษอากาศแนวคิดการจัดการ สารพัดปัญหาการแก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองมีหมดเลยเอาไปเขียนเป็นหลักสูตรได้ ใช่ไหมครับ เขาเป็นนักวิทยาการด้านนี้โดยตรงวันนั้นน่าเชื่อถือกว่าตำราเล่มอื่นๆนะครับอ่ะอันนี้มาดูไอ้คุณภาพอากาศบริเวณตำบลคลองหนึ่งคลองหลวงเห็นไหมครับ เขาก็จะมีให้ดูเลยว่าวันนี้อัน23เนี่ย PM 2.5 ขอดู PM 2.5 ที่ก็คลิกเข้าไปเห็นไหมครับวันนี้เท่ากับเขารายงานว่า48ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็อยู่ตรงนี้ เนี่ยเป็นสิ่งที่นักศึกษาสามารถเรียนรู้แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้เขียนในหลักสูตรท้องถิ่น ได้นะครับนี่เป็นตัวอย่างแรกของกลุ่มว่าด้วยคุณภาพอากาศนะครับเดี๋ยวกลุ่มต่อไปอาจารย์ก็จะมีแหล่งเรียนรู้มาแนะนำครับสวัสดีครับ